โอเคละ กินแล้วเผ็ดแล้วเนาะจ้ะ นางก็สิขอจบวิดีโอส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิได้ไปหากินนม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนกลับมาคือเก่าเนาะจ้า Daมาดามฝรั่ง USA เมียฝรั่งบ้านๆเด้อจ้ามื้อนี้นางก็สิมากินนี่จ้ะ ตำส้มตำตำส้มตำสูตรมีหยังก็ใส่เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเพื่อนๆน้ำยั่วๆเนาะจ้ะบ่มีหยังหลายตำส้มตำทอดไข่ อ่าไข่ดาวเนาะจ้ะแล้วก็ผักข้าวเหนียวแค่นั้นจ้า จะขอผักก่อน ขออนุญาตใส่ส้อมจ้ะเพื่อนๆจ้า กินให้ส่วงๆเนาะ พริกยังเป็นหน่วยอยู่ ปลาร้าเพื่อนๆ แซ่บ เพื่อนๆกินไปกินมากับเผ็ด กับน้ำปลาร้านำ น้ำส้มตำเนาะ เพียกเพื่อนๆ กินไปกินมากกับเผ็ด ออกฮ้อนปากแล้ว พริก เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอเคละ กินแล้วเผ็ดแล้วเนาะจ้ะ นางก็สิขอจบวิดีโอซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิได้ไปหากินนมกินน้ำเนาะจ้ะ จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ แล้วจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วมีคำแนะนำอะไรก็แนะนำได้เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เผ็ดเผ็ด